ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้ก็ พบกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลอีกเช่นเคยเนาะ ที่ หวยออกไปแล้วเนาะลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์งวดถัดไปให้กับพี่น้องรับชมกันเนาะ ก็วันนี้นะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์ แนวทางลาวพัฒนานะครับงวดวันพุธนะครับพุธที่ 9 กรกฎาคม 68 เนาะ วัน จันทร์ที่ผ่านมานะครับจันทร์ที่ 7 กรกฎาคมนะครับ สูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็ เด่นเนาะเด่นมา1ตัวนะครับก็คือ2เนาะ มาที่ตำแหน่งหลัก 10ล่างนะครับ ก็ หลายท่านเนาะ นำไปเป็นตัววิ่งตัวรูดนี่ก็คงโชคดีกันนะครับ ส่วนชุด2ตัว3ตัวที่วางไว้ให้ก็ถือว่าหลุดไปนะครับ แต่ถ้าพี่น้องสังเกตเนาะ ถ้าพี่น้องสังเกตดูตัวเลขในตารางนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มเลขกำลังวันนะครับก็มี0มี2เนาะ ท่านที่ จับชุดเพิ่มเติมนะครับนอกเหนือจากที่ลุงตั่นจับวางไว้ให้เนี่ยก็อาจจะโชคดีเนาะได้2ตัวล่างไปด้วยนะครับยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีด้วยก็แล้วกันนะครับ ส่วนงวดประจำวันพุธที่ 9 กรกฎาคม 68 เนาะลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมกันครับมาดูการวิเคราะห์ หวยลาวพัฒนานะครับ งวดประจำวัน พุธนะครับ พุธที่ 9 กรกฎาคม 68 เนาะ ในการวิเคราะห์สูตรให้กับพี่น้องได้รับชมเนาะในวันนี้ก็ยัง ใช้รูปแบบนะครับ เหมือนกับ หลายๆงวดที่ผ่านมาเนาะก็คือการเอาผลลัพธ์ จากสูตร2สูตรเนาะมาเทียบชนกันเนาะก็คือ เอาผลลัพธ์จากสูตรเหมือนกัน2ตัวเนาะแล้วก็ กลุ่มเลขกำลังวันนะครับมาเทียบชนกันนะครับเพื่อให้เห็นความเหมือนความต่างแล้วค่อยเอามา วิเคราะห์เป็นชุด2ตัว3ตัวเนาะซึ่งตามสถิติที่ผ่านมาก็ ตัวเลขในตารางเนาะ ที่เอามาเนี่ยก็ถือว่าเดินดีมาโดยตลอดนะครับ อันดับแรกนะครับลุงตั่นก็จะเอาผลลัพธ์มาวางในตารางกันก่อนนะครับเริ่มต้นที่ สูตรเหมือนกัน2ตัวเนาะผลลัพธ์ที่วิเคราะห์ได้นะครับแถวที่1นะครับได้1นะครับ ได้1เนาะ แถวที่2ได้5นะครับ แล้วก็แถวที่3แถวที่3ได้1นะครับ ต่อมานะครับ ต่อมาก็แถวที่ ก็จะเอาผลลัพธ์เนาะไปบวกลบ1กันก่อนนะครับเพื่อที่จะลงในตารางซ้ายขวานะครับ แถวที่1นะครับ1นะครับฝั่งนี้เป็น2เนาะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น0นะครับ ต่อมาเนาะต่อมาแถวที่2นะครับ5 5แล้วก็6นะครับตัวนี้ก็จะเป็น4เนาะ แล้วก็มาแถวที่3 1แล้วก็2นะครับ ตัวนี้ก็เป็น0เนาะ ต่อไปเนาะก็จะเป็นกลุ่มเลขกำลังวันนะครับก็จะแบ่งเป็นกลุ่มเลขเด่นและเลขรองนะครับ เด่นเนาะตัวที่มาบ่อยที่สุดนะครับ มาบ่อยที่สุดก็คือ1นะครับมี1แล้วก็มี9นะครับ แล้วก็8นะครับ ส่วนรองลงมาเนาะก็จะมี2นะครับ มี2มี3นะครับแล้วก็4 ตามด้วย0นะครับ จากการสังเกตเนาะตัวที่เหมือนกันในตารางก็จะมี0เนาะ มี0มี1นะครับมี2มี4นะครับ ก็ จะเอาไปพิจารณาเนาะเป็น กลุ่มเลขเด่นแล้วก็ ชุด2ตัว3ตัวนะครับเริ่มต้นเนาะ มาดูเด่นกันนะครับเด่นประจำงวดวันพุธนะครับ พุธที่9กรกฎาคมเนาะก็จะมี1นะครับมี1มี2มี4แล้วก็9นะครับ ทีนี้ก็ลองมา จับชุดดูนะครับ จับชุดก็คือชุด2ตัวนะครับโดยจะเริ่มจากตัวเลขที่ มีลำดับที่น้อยขึ้นไปเนาะ ก็จะมี2 8 2 9นะครับ3 1 3 2 34 นะครับ 39 เนาะ 41 51 เนาะ 62 แล้วก็ 89 นะครับ ได้มา 10 ชุด 10 คู่นะครับ ทีนี้มาดู 3 ตัวนะครับ 3 ตัวก็จะมี 2 3 4 2 4 1 2 5 1 2 6 2 แล้วก็ 839 นะครับ อันนี้ก็เป็นชุด 3 ตัว 2 ตัวนะครับ ที่วิเคราะห์ได้จากผลลัพธ์ในตารางทั้ง 2 สูตรนะครับ พี่น้อง FC ก็มองเนาะ มองผลลัพธ์และกลุ่มตัวเลขที่ลุงตั่นวางไว้ให้ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้ก็สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้ แต่ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจนะครับ จากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะ ในการวิเคราะห์กลุ่มตัวเลขให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนี่ยนะครับ ลุงตั่นก็ยังใช้วิธีการเทียบนะครับ เทียบผลลัพธ์จากสูตร 2 สูตรเนาะ เพื่อให้เห็นความเหมือนความต่างกันนะครับ ซึ่งก็ใช้มานานนะครับ มานานหลายเดือนแล้วนะครับ ก็ถือว่าการใช้วิธีในลักษณะนี้เนาะ ตามสถิติที่ผ่านมานะครับ ก็ถือว่าตัวเลขในตารางนะครับ เดินดีมาโดยตลอดนะครับ ท่านที่จับชุดเพิ่มเติมคงทราบดีเนาะ นอกเหนือจากที่ลุงจับมาวางไว้ให้เนี่ย ก็ท่านที่มีความเห็นต่างนะครับ อาจจะจับชุดเพิ่มเติมแล้วโชคดีกันมาอย่างต่อเนื่อง ก็มีหลายท่านนะครับ ก็ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับ ท้ายนี้นะครับ ลุงตั่นก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ที่ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะ เหมือนเดิมนะครับ ลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไป วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ